วันนี้นะคะเราจะพามาอัปเดตสต็อกรถกระบะกันค่ะพี่ๆค่ะบอกเลยว่าสวยๆแบบนี้ทุกคันเลยนะคะฟรีดาวน์ได้นะคะการันตีโครงสร้างเป็นรถเกรด A แน่นอนสำหรับพี่ๆท่านไหนกำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานนะคะไว้กลับบ้านสงกรานต์คลิปนี้ห้ามพลาดเลยบอกเลยว่ารีวิวให้แบบละเอียดเลยสนใจคันไหนเป็นพิเศษนะคะทักมาได้เลยเดี๋ยวเราไปชมคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องลูกหมูกระบะมือสองเกรด A นั่นเอง วันนี้นะคะ ลูกหมูก็มีรถมาอัปเดตให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ นี่เลยเรียงกันอยู่หน้าแบบนี้นะคะ ไม่พลาดเป็นกระบะแน่นอนนะคะ บอกเลยว่าสวยทุกคันพี่ๆค่ะใครมองหารถกลับบ้านไว้ใช้งานนะคะ ไว้กับสงกรานต์นี้นะคะ แต่ยังไม่อยากผ่อนนะคะ บอกเลยว่าคลิปนี้มีให้แน่นอนนะคะ ออกรถเดือนนี้ผ่อนอีกทีหนึ่งนะคะ พฤษภามิถุนาเลยพี่ๆขาเรียงรายกันอยู่แบบนี้นะคะสำหรับใครที่อยากได้รถไว้ใช้งาน แนะนำให้ดูคลิปนี้เลยนะคะ รีวิวอัปเดตสต็อกกันให้เห็นจะๆไปเลยนะคะ สนใจติดต่อมาได้นะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำเลย เอกสารไม่ยุ่งยากค่ะพี่ เครดิตดีจะเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ เอกสารยืนยันการจัดไฟแนนซ์เนี่ยต้องชัดเจนและสามารถตรวจสอบได้ไม่ติดแบล็คลิสต์ไม่ติดบูโร ติดต่อหาลูกหมูได้เลยที่เบอร์ 0930698581 นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันแรกเลยละกันสำหรับคันนี้นะคะเป็น Revo 2.4e นะคะ เป็นรถปี 18 นะคันนี้รถปี 19 ไมล์ 88,000 นะคะ ราคาอยู่ที่ 539,000 ได้ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ไปใช้งานเลยนะสำหรับตัว E คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมภายในกันนะ อ่ะ ภายในของเขานะคะจะได้ในส่วนของเบาะผ้านะคะกำมะหยี่แบบนี้ นะเป็นผ้าดีมากๆนะคะ แล้วก็นั่งสบายสุดๆเลยนะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ตรงนี้นะคะสามารถเชื่อมต่อวิทยุบลูทูธนะคะได้ USB ได้นะได้ในส่วนของเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เป็น 4 ประตูที่น่าใช้งานเลยสำหรับคันนี้นะคะ 539,000 ถ้าพี่สนใจพี่แคปเลขทะเบียนแล้วทักมาได้เลยนะคันนี้นะคะบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะ ครบเครื่องเลยนะคะรีโวเนี่ยบอกเลยว่ามันอึดถึกทนอยู่แล้วนะคะ เครื่องยนต์ 2.4 นะคะ เดินทางไกลได้ขึ้นเขาลงห้วยได้หมดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะอ่ะไปกันต่อเลยนะคะ ต่อไปนะคะสำหรับคันนี้นะเราจะไม่รีวิวรถที่ติดจองแล้วกันนะคันนี้เป็นตัว 2.4e เหมือนกันนะคะ แต่ว่าคันนี้ได้ตัวแคปยกสูงนะคะปี 18 คันนี้ราคาอยู่ที่ 409,000 นะคะ ภายในคือเหมือนกันหมดเลยนะคะ ต่างกันแค่แคปกับ 4 ประตูนั่นเองนะคะ 409,000 นะสำหรับคันนี้นะคะ รถสวยการันตีโครงสร้างให้นะคะ รถไม่มีประวัติ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเป็นเครื่องตัดต่อกอไม้แน่นอนนะคะ พี่ๆขาอ่ะเรามาต่อกันที่ X Series ต่อเลยนะสำหรับใครสาวก Isuzu นะคะ X Series คันนี้ได้เป็น 4 ประตูยกสูงนะคะ คันนี้เป็นตัว 1.9 ปี 21 ไมล์ 71,000 ราคาอยู่ที่ 79,000 ภายในเนี่ยเขาจะได้ในส่วนของเบาะหนังนะคะ ตามสไตล์ X Series เลยนะคะ จอ Android ใหญ่ๆ Air Auto เกียร์ Auto พวงมาลัย multifunction แบบนี้นะคะ เลขไมล์น้อยนะ 4 ประตูนะคะอ่ะดูได้เลย ด้านหลังนะคะก็จะมีแอร์หลังให้ด้วย 2 จุดแบบนี้นะคะ กว้างขวางนั่งสบาย มี roll bar ให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะ พี่บอกเลยว่าคุ้มค่าน่าใช้มากๆ ส่วนใครหาเป็นตัวเตี้ยเกียร์ manual นะคะ แนะนำคันนี้เลย เป็นตัว D-Max 1.9S ปี 19 ไมล์ 68,000 ราคาอยู่ที่ 399,000 ฟรีดาวน์ได้นะคะ ได้เป็น 4 ประตูตัวเตี้ยเกียร์ manual นะคะ แล้วก็ได้แม็กมาให้ด้วยนะ ได้แม็กมาให้ด้วยครบเลยนะคะ หรือใครชอบตัวสูง 4 ประตูนะคะ คันนี้เป็นตัว Stealth นะคะ ราคาอยู่ที่ 510,000 ปี 18 ไมล์ 78,000นะคะ เป็นตัว 1.9Z นั่นเองนะคะ เป็นเกียร์ manual เช่นเดียวกันนะ ตัวนี้เป็นหน้า Stealth หายากแล้วนะคะ ถ้าเกิดสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะอ่ะไปกันต่อเลยนะคะพี่ๆ เดี๋ยวเราพาไปดูตัวเด็ดตัวดีตัวดังของเรากันดีกว่านะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยฉ่ำมากๆนะคะ นี่เลยนะคะ คันนี้เลยแนะนำเลยพี่ๆค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัว Revo 2.4 นะคะ คันนี้เป็นตัว Entry รถปี 23 ไมล์ 52,000 ราคา 679,000 นะ เป็น 4 ประตูยกสูงมี Carry Boy ให้แล้วเรียบร้อยด้วย สนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ บอกเลยว่าไม่พลาดนะ แบบนี้นะคะ ห้ามพลาดเลย คันนี้สวยงามนะฟรีดาวน์ได้นะคะ คันนี้นะ ภายในนะคะเป็นเบาะแบบ two-tone สีดำแดงแบบนี้เบาะหนังนะคะ สภาพกริบกริบเลยพวงมาลัย multifunction จอ Android มีให้แล้วเรียบร้อยกล้องถอยเกียร์ออโต้นะคะสี่ประตูมี Carryboy ให้ด้วยนะคะราคาดีนะคะคันนี้สวยงามเลยนะคะ เป็นตัว Entry นั่นเองนะจ๊ะพี่ๆจ๋าห้ามพลาดเลยตัวเตี้ยตัวสูงเรามีให้แบบนี้เลยนะคะพี่ๆสนใจคันไหนรีบติดต่อรีบจับรีบจองมาเลยนะคันนี้หนึ่งคันนะคะ เป็นตัว 2.4e ปี 19 ไมล์ 79,000นะคะ 539,000 นะรีโวเนี่ยส่วนมากจะมีเยอะนะคะสำหรับตัวรีโวเนี่ยมีค่อนข้างเยอะเลย พี่ๆสนใจคันไหนเป็นพิเศษนะ สามารถติดต่อหาลูกหมูได้เลยที่เบอร์ 0930698581 นะคะ วันนี้ก็อัปเดตประมาณนี้ละกันนะ พี่ๆสนใจคันไหนเป็นพิเศษติดต่อมานะคะ เครดิตดีจะเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ รถเกรด A การันตีโครงสร้างแบบนี้นะคะ หายากแล้วนะคะ ติดต่อหาลูกหมูได้เลย add ไลน์มาก็ได้นะคะปรึกษาอาชีพที่ทำอยู่สามารถออกรถได้ไหมนะคะ ดึกยินดีเลยนะ ดึกดื่นแค่ไหนก็ยินดีตอบนะคะ วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ